สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับข่อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ให้สิมาอยู่นำเจ้า
<laughs> ที่แรกหาอยู่น้ำข่อยคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยกะบ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ยเห็นวังนอนแท้วังนอน เมื่อบ่เห็น
ก็ อ่ะกะบ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้กะสาวนำกะ อยู่เฮือนอีกหั้นแล้วแต่อยู่เฮือนยาส่วนมากอยู่เฮือนตัวเองส่วนน้อย กะมื้อนี้กะสาเหตุมันกะสิมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าวลามาอย่าฝ่าวว่าสาวนำแล้วก็ให้กำลังใจสาวนำคือเก่าสาวนำสิมาเล่าก็คือ มื้อวานก่อนพี่น้องข่อยหันอยู่เฮือนยา กับ สาวนิดกับสาวทุนี่นี่แหละ แล้วฝนตกแห้งพี่น้องในคืนมื้อนั้น ฝนตกแห้งแล้วในคืนมื้อนั้นเป็นมื้อผ่าพา ผ่าพาคนบ้านไกลๆกันหั้นนะพี่น้องงัวตายสามตัว ตาย อีหลีหันตัวหนึ่ง
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าง่วงเหมือนฟ้าผ่าคนนะ
เออผ่าพางัว ตายตัวหนึ่งสองตัวเหี่ยวพี่น้องบ้านไกลๆกันมันแตกบึ้มโลดในมื้อนั้นหันข่อยก็อยู่ในเฮือนแต่บ่ได้ถอดสายโทรทัศน์ออกพี่น้องบ่ได้ถอดสายจานสายนั้นออกนะแล้วก่อนฟ้ามันสิลางแห้งๆหันได้ยินเสียงข่อยกับสาวนิดหันนอนอยู่ในเฮือนข้างโทรทัศน์หั่นแหละ แล้วข่อยได้ยินเสียงดังแม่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 มานะแบบคือสายยังมันขาดแล้วฟ้าแล้วดังบึ้มลงมาจากนั้นโทรทัศน์ก็ตายเลยพี่น้องหมายว่ากระแสของไฟนะบ่ถึงขั้นมันบ่ถึงขั้นพาแต่ว่ากระแสของไฟมันมาสอด เฮาบ่ได้ถอดปลั๊กหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเหตุการณ์นี้ข้อยก็เคยเจอมาแล้วอยู่บ้านข้อยเองพี่น้องสายโทรทัศน์ลวดเดียนข้างในจนขาดเบิด มันตายว่ามันบ่พาเฮาดอกแต่มันพาอยู่หม้องอื่นแต่ มันแห้งหั้นนะพี่น้องแล้วเฮ็ดให้โทรทัศน์ย่าหั้นตาย แล้วย่าแล้วเป็นคนมักเอาหลานบาดนี้พี่น้องมักเอาลูกเอาหลาน
เราบ่ได้มาก <laughs> คือเจ้ายัดเยียดอะไรเอง
แล้วบ่ได้มักก็ให้เลามักซะแล้วเลาผัด เฒ่าแล้วให้อยู่เฮือนหั้นนะพี่น้องแล้วเอาลูกเอาหลานเนี่ยแล้วต้องเบิ่งโทรทัศน์ได้พี่น้องเอ้ยคนบ้านนอกหั้นนี่ก็บ่ค่อยมีเวียกหรอกบ่คือคนไทยเพิ่นเฒ่าแล้วก็ยังมีเวียกพี่น้องบ้านเฮานี่เป็นบ้านนอกยามไร่ยามนาก็เอาลูกเอาหลานบ่มีแนวเฮ็ดเพิ่นดิ้นโทรศัพท์บ่เป็นได้พี่น้องเอ้ยคนเฒ่านี่เพิ่นดิ้นโทรศัพท์จุกๆจิกๆนี่เบิ่งหันเบิ่งนี่บ่เป็นก็ได้เอาโทรทัศน์เบิ่งเพื่อ
เจ้าเริ่มเจาะ
ดูละครพี่น้อง ถ้าได้กินข้าวเพื่อเบิ่งละครเพื่อเบิ่งข่าวเบิ่งตลกเฮฮาตามผู้เฒ่าบ้านเฮาต้องใช้โทรทัศน์พี่น้อง ก็ได้โทรทัศน์แล้วหั้นก็ได้ตายในมื้อนั้นพี่น้อง ในเมื่อมันตายแล้วบัดนี้ ข่อยก็อีโตนเด้าบาดนี้ <laughs> เห็นว่าแล้วมื้อนั้นนั่นแล้วบ่มีโทรทัศน์แล้วเที่ยวมาเบิ่งหนังอยู่เฮือนข่อยนะพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่แม่นถึงขนาดเที่ยวหรอกตายก็ตั้งในมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วเมื่อวานนี้เราก็ได้มาเบิ่งหนังอยู่พี่หมดมื้อเพราะว่าเราเราติดละครเรื่อง นางผู้จีบพะนะพี่น้องวงสบายเด้เขามาลินอีกครั้งหนึงกับ อ่าละเลลาตีประมาณนี้แหละละครกับม่วน
เป็นแล้วย่างเหรอเป็นแล้วย่างเหรอ
เออ แล้วก็เลยแล้วก็เลยมาเบิ่งแล้วข่อยก็เลยคิดว่าอื้อตัวเองก็บ่ค่อยได้เบิ่งปานใดมีโทรศัพท์จุกอยู่พอได้เบิ่งในโทรศัพท์แล้วก็บ่บ่ค่อยได้เบิ่งกลางคืนมากก็จุกโทรศัพท์เล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาลูกนอนหั้นนะพี่น้องก็เลยตัดสินใจว่าสิเอาโทรทัศน์ไว้ในเฮือนนี้มื้อให้เลาเบิ่งบ่แม่นว่าสิสร้างกระแสอีหยังเพื่ออยากได้อีสังใน เอฟ ซี บ่แม่นพี่น้องสาวน้ำเล่าประสบการณ์อ่าโทรทัศน์ยาตาหยอดฝาเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดฝนตกฟ้าลมหันควรถอดออกก่อนพี่น้องบ่ให้เสียบคาไว้อันตรายได้มันสิเกิดอันตรายให้เป็นบทเรียนสาวน้ำก็สิเป็นบทเรียน
เอาเมื่อให้เราซ้ำเราโค้เนาะ
ยากะ แล้วก็เคยถอดอยู่คู่มือแต่มือนั้นลืมพี่น้องเอ้ยข่อยก็ลืมบ่ได้ถอดปกติฝาหลังนี่มันถอดออกหั้นนะพี่น้องแต่ลืมโดยความหลงความลืมมันก็ได้เฮ็ดให้ผิดพลาดแล้วฝาดังบ้านเฮามันบ่ได้มีแนวคือเมืองไทยเพิ่นได้มีแนวหุ้มบ้านเพื่อกันฟ้าผ่าได้อยู่บ้านเฮานี่บ่มีแนวนั้นหั้นนะก็ได้สิเอาเมื่อให้เราเบิ่งก่อนบ่แม่นว่าให้เราเลยหรอกพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อให้เราเบิ่งซ้ำลูกแล้วข้างไหล
กินใช้ลาดิ
<laughs> ลูกชายหลาแล้วหันไปคิดย่างพี่น้องคุณหมูอะไรพี่น้องก็คือสิหูดี คุณหมูบอกว่าสิซื้อให้เราแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ขายยางช่วงนี้เป็นหน้าฝนพี่น้องหน้าฝนแล้วขีดยางนี่ถ้าฝนตกใส่เดี๋ยวเฮาจะบ่ได้ยางก็ได้ลูกชายก็ได้บอกว่าให้อดเอาเสียก่อนขายยงขายยางแล้วข่อยก็สิตืมให้คือกันหั้นนะพี่น้องโทรทัศน์ก็ราคา สามสี่ พันนี่แหละประมาณนี้แหละก็ซ้ำของสนามจอนะยี่สิบสี่บ่ถึงบ่
อืมใช่สี่
ยี่สิบสี่พี่น้องนะยี่สิบสี่ถ้าสามสิบสามสิบเอ็ดนี่ก็
ใช่สี่หรือใช่หกวะ ใช่สี่หรือใช่หก
ยี่สิบหกข่อยว่ายี่สิบหกเลยเลยยี่สิบสี่มันหน่อยกว่านี้ยี่สิบหกพี่น้องเอ้ยก็ได้สิเอามือให้ยาแล้วเบิ่งพี่น้องซ้ำลูกแล้วขายยางไหนสมมุติว่าคุณหมูขายยางไหนพันหนึ่งข่อยก็สิเติมพันหนึ่งลูกแล้วก็หลายคนอยู่พุ่นละพันละพันก็น่าจะได้โทรทัศน์ให้ละหน่วยหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้เขาบ่ทันได้ขายยาง เป็นหยังคือพ่อแม่พี่น้องสิเข้าใจผิดว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อให้แล้วโลดสาวหนังก็บ่โอดีคือมีเงินอยู่บ่มีพี่น้องพี่อย่าฝ่าว่าสาวหนำภาระหลายก็คือเรือนนี่ก็พ่อก็ป่วยพี่น้องก็ต้องโอนเงินมาปัวปัวพ่อทั้งบาทอีกแล้วก็นุ่มลูกตัวเองอีกก็ต้องซื้อหั้นนะพี่น้องแบบก็รับภาระหลายอย่างถ้าผู้ใดบ่ฮู้ในครอบครัวก็จะบ่ฮู้ดอกว่ารับภาระหยังแหน่เพราะว่าเฮาก็คือยามหน้าจังซี่สาวน้ำก็จ้างคนลำหน้าคือเบิ่งหนึ่งหั้นเด้แต่ว่าบ่ได้ทายดอกจ้างคนลำหน้าก็หมดแล้วซื้ออ่าน้ำมันไถนาแหน่ซื้อปุ๋ยแหน่พี่น้องเงินเดือน YouTube เฮาสิได้หลายส่ำใดเพราะว่า สิมีมากมายก็แต่ว่าพอได้กินได้ใช้ได้จ่ายพี่น้องเอ้ยบ่ถึงขั้นมีบ่ถึงขั้นรวยแต่บ่ถึงขั้นทุกข์แต่พอได้กินได้ใช้พี่น้องเอ้ยก็ได้สาวน้ำเดือนนี้นี่ก็ได้บ่งบประมาณบ่พอสิซื้อให้เราหั้นนะก็เลยว่าเออเหยื่อนไปจักเดือนหน้าก่อนซะเพราะว่ามีเงินมีค้ำแล้วก็เทิงลูกเต้าราคายงขายอย่างให้แล้วก็เลยจังสิซอยกันซื้อพี่น้องสาวน้ำก็อยากซื้อให้เราอยู่แต่ตัวเองก็
เอาบ่รอดวะ
บ่รอดช่วงนี้ก็คือว่าแหละพ่อสาวน้ำก็ป่วยเมื่อวานนี้ก็โอนเงินไปให้ค่าค่ายาเดี๋ยวนี้มันแพงพี่น้องเพราะภาระเฮามันก็หลายพี่น้องแบบว่าโทรทัศน์นี่มันก็อาจสิบ่สำคัญปานใดสำหรับข่อยแต่มันสิสำคัญสำหรับย่าก็เลยสิเอาเครื่องที่มันมีแล้วไปให้ย่าละเบิ่งหั้นนะพี่น้อง
จะว่าถึงเฮงแค่นี้
ก็เข้าใจสาวน้ำเด้อพี่น้องเด้ออย่าท่านฝ่าลาหมาว่าสาวน้ำสร้างกระแสอยากไหลเงินมาซื้อโทรทัศน์ให้ย่าบ่แม่นบ่แม่นแนวนั้นอย่าฝ่าว่าสาวน้ำสาวน้ำซื้อให้เองบัดมีเงินพู้นแหละแล้วก็ <laughs> เฮาสิมา
ย่านย่านดราม่าเนาะเดี๋ยวนี้
ข่อยย้านลาหมาพี่น้องก็สิว่าย้านบ่ได้คันพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจสาวน้ำนี่มีกำลังใจถ้ามาติมาเตียนนี่บ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปแบบเออเฮาเฮ็ดหยังผิดบ่บ่ถูกต้องบ่เพิ่นจังมาว่าประมาณนี้นะพี่น้องสาวน้ำก็เว้าหลายแหน่จักหน่อยดอกพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวเฮาสิมาเอาเมื่อให้เพิ่นพี่น้องโอ้บ่นอนกันยังรีโมทนี่เอาเมื่อบ่หรือบ่เอาเมื่อ
รีโมทเราท่านเมื่อรีโมทจานก็ต้องเอา
นี่โทรทัศน์เครื่องนี้ข่อยก็ซื้อมาในตอนเงินบ่ทันขึ้นเด้ในราคาเงินนี่ยังบ่ทันขึ้นในราคา สามพัน บาทพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้นี่มันสิแพงเพราะว่ามันเงินขึ้นเด้เนาะเงินมันแข็งอ่อนค่าแล้วมันสิแพงขึ้นเด้เนาะเด้เนาะเพิ่นจะไล่เป็นเงินบาทได้ซื้อหยังนี่ก็ไล่เป็นเงินบาทโทรทัศน์นี่ก็หน้าจอนี่ยี่สิบหกนิ้ว
มามามาถือนี่ค่อยสินั่นนี่ค่อยสิเป็นผู้ทอดเองมันสิเพ
อ่ะนี่พี่น้องเอ้ยเขาก็ซื้อมาซื้อว่าอะไรแต่ตะเฮิงแหละแต่ข้าออกมาอยู่เฮือนหลังนี้ใหม่ๆคิดว่าซื้อมาปาไว้เวลาอยู่กับลูกเพราะอะไรเบิ่งโทรทัศน์นะพี่น้องแต่โทรทัศน์นี่มันจะเป็นหน้าจอแบนมันบ่คือโทรทัศน์ยาโทรทัศน์ยามันโทรทัศน์ตะกี้แล้วมันอันนั้น
อุ้ยไปลืมถอดแล้วถอดลำโพงเสียงมันบ่ดีเด้
บุหรี่แล้วคันบ่ใส่ลำโพงคันบ่มีลำโพงเสียงแจ๊ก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 บ่ได้ยินหยังเลย
มันบ่ถึงขั้นว่าล่มไว้นะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยโทรทัศน์ก็ได้
หามาเช็ดก่อน
ทีวีทีวีพี่น้องเอ้ย
อ่ะนี่ช่างว่าบ่ได้เบิ่งเทื่อเฮิงเบิ่งเทื่อหนึ่ง
เฮิงๆจะได้เบิ่งเทื่อนึงนะข่อยบ่ค่อยได้เบิ่งดอกแต่ว่าเวลาว่าอยู่กับลูกมาอยู่เฮือนกับลูกก็พอได้เปิดเบิ่งพอบ่เหงาก็ดอกหั้นนะ
มันจะถือได้บ่ถือว่าเอาไปนี่เนาะเพิ่งค่อยเข้าไปเอาลำโพงมาทานนี่มาเช็ดเสื้อข่อยบ่ได้ซักมานี่อ้าวบ่ซักเสื้อข่อยอีกแล้วเออเสื้อข่อยเช็ดเลยยังซักเนาะ เออใหญ่เติบอยู่นะ
มันหันใหญ่ก็ของยาอีกนะมาของยามันมีแต่แนวโอ้ผุ่มไว้ อันนี้มันมีแต่จอมันโดด มันบนนักโทรทัศน์ดูนี่พี่น้อง ย่อก็ง่ายๆเบิ่งก็ง่ายคนก็งามพี่น้องเอ้ยเห็นสิวเห็นตุ่มดี
อืม ไปบอก ว่าเมื่อได้
อืมป้าไปแล้วรีโมทอยู่ผมก็คือมีอยู่
เดี๋ยวเอานี่ดิ เก็บ ลำโพง
ต้องใส่ลำโพงพี่น้องเพราะว่าเสียงมันบ่ดีเด้มันจอหน่อยโพดแต่มันมันเสียงบ่ทุ่มนะพี่น้องเสียงมันแตกเวลาเฮาเบิ่งนะเฮาต้องเลยใส่ใส่เสียบลำโพงเอาให้มันเสียงดีพี่น้องเอ้ยแปลว่าตุ่มๆนะเวลาคนตีกันหรือว่าหายให้กันถ้าบ่ใส่ลำโพงเนี่ยโอ้ย ถ้าน้ำเบิ่งแล้วมันใส่งานบ่ได้พี่น้องมันมันน้อยโทรทัศน์มันน้อยลำโพงมันบ่บ่ค่อยดีหั้นนะพี่น้อง
เออก็จะอ่าน เอามาก็จะอ่าน ปิดแฟลชไหม ขี่รถเมื่อบ่วะ บ่ย่างเนาะ
คันขี่รถเมื่อก็บ่ได้ถ่ายแล้ว
ไป เจ้าสิเอาก็ได้ ฮะ เดี๋ยว เอานี่นะ ใช่กระตายนี่บ่
ใช้เฮ็ดเพียง
เอาสิจะออกแล้วเจ้าก็หิวเอา
ถือเอานั่นแหละ
ตัวสิเอาโทรทัศน์
เออแต่ก็ถือโทรทัศน์เอามา
จะซื้อเป็นใช่ป่ะนี่
หาหยังสิบ่เป็น
เออจะถิ่มได้ ไป เดี๋ยวไปล็อกเพื่อนก่อน ล็อกก่อน มันก็ล็อกไว้ย่านเขาลักได้หรอกค่ะ
ไม่รู้ตัวเองอยู่แคมทางกันหรอก
ผมเงียบหน้าข้าว ผมกลัวมันหน้าดำ
เจ้าก็ปล่อยให้เด
อ้าวข่อยแบบ หน้าขาว
โทรทัศน์นู่นนี่เบิ่ง YouTube ก็ได้ได้นี่ คะแนนเอาแนวเสียบใส่ เบิ่ง YouTube ก็ได้เนาะพวก
เออ ได้ อุ้มไปบ่ ให้เพื่อนเอามาให้เพื่อน เออนี่ดูลูก
เฮ็ดพี่ช่างกับรถเขาโลกบางยาออกแล้วนะ บาดมืออื่นเขาสิโลกคูเสาให้มันเบิด
ไปยุบไปก่อนดิเฮ้ยนั่นแหละเมื่อที่ตั้งอีกดิ
นี่อ้าวพอทายได้บ่นี่โทรทัศน์รุ่นยานี่โทรทัศน์รุ่นสมัยแต่โบราณพี่น้องเลย
ตายลุ ตายลุโบราณ
สองชาม
โอ้แต่เป็นพวง
รุ่นรุ่น รุ่นใหญ่ๆแห้งนะพี่น้องเอ้ยผัว
แปลงลายเทื่อ
เข้าไปเบิ่งก่อน
สองเทื่อไปแป้งนะ
นี่ดิงวดนี้ก็ได้
สองหน่วยตายเบิดสองพี่น้องเอ้ยนี่แบบใหญ่แห้งนะตังอยู่ไสนี่ขับถีบเลยนะแบบโทรศัพท์โทรทัศน์ตั้งแต่ข้าวตะกี้เพิ่นเด้เนาะ
ให้ลงไปท่ายังไปติดตั้ง
นี่เด้อลุ่ม
คันเดียวนี่เพิ่นก็เฮ็ดออกแบบมาใหม่
ต้องได้ห้อยผาเดี๋ยวถ่ายมาติดผา
ติดผาไว้มันบ่มีวังติดได้
ห้อยแบบนี้มันจะยังไปจังไง
เนี่ยเอ้ย มักโลนอยู่มันก็ล้มตึงแล้วล่ะ
ก็มาจ้องอะนะ
บ่จองก็เอาคำไปดีๆ
ก็
เพียงเอาโอ้
เอามาติดผา
เข้ามาเสียงกูอะกูจะเที่ยวไปเบิ้งอยู่แล้วกูจะไปแปลงวะ
บ่จอง
หนังอีพงท่านไปไปเบิ่งไง
กลางค่ำกลางคืนนี่จ้ะ
ไปคืนนี้กูก็ไป
จูเฮาบ่ได้เบิ่งได้กลางค่ำกลางคืน
คืนนี้กูก็ไปเบิ้งอยู่มึงบอกกูลงอาบน้ำชื่อพวกเรื่องนี้
มันใหญ่กว่ามันสิต่างที่ใด
ตั้งได้บ่นี่
มันกลายโตกว่าอีก
เอาโต๊ะไปขวางไปเรียงมา
มีแต่ตั้งมาดีได้ตั้งได้ไหมครับ
อ่ะ
เฮาปีนหน้าเขาไหนฮะ
ขวางถือ
เขาก็ได้เบิ่งอยู่ไหน
ฝ่าไม้ก็ได้แล้วพี่ก็นอนอยู่นอก
เอ๊ะ
มันใหญ่กว่าโตเด้
คือตั้งอยู่นอกบ่
ฮะ
คือตั้งอยู่
ห่วยต่างอยู่น้องมันก็กรีดแล้ว
ผ่าแล้วมีว่าอันที่ผ่าบริชื่อมา
เออของเอาบอสนั่นแหล้วมีแต่มั่งเอาของเอาบอสแล้วก็เด็กไร
ฮะ
ตั้งบ่ได้ติ
ตั้งเขาให้มาแล้วบ่นั่น
ก็เราก็ซื้อใหม่กันห้าสิบพัน
อืม
มาเอาของเอาบอส
รับแต่ชิว
เฮ็ดห้อยพระ
บ่ย่านบ่ย่านนี่เราตั้งแล้วเฮ็ดทางเข้าชื่อเนาะ
อ่ะ อ่ะ
ตั้งห่างๆในนั้นนึง
ตั้งอยู่พอ
เออ
แต่ก็เอาโต๊ะตัวนี้ซุบเข้าไปหัวในพุ่นติบ่
ฮะ
เอาโต๊ะตัวนี้ซุบเข้าในหั้นนะ
ทุบเอาครึ่ง
ดูเข้าที่ไหน
ทุบเอาจำผาแล้วมึง
ซุบเข้าหัว
มันบุหรี่วะบุหรี่ก็
โบวิดพี่น้อง
ลอง นี่ก็จะเข้าได้ก็พอนะ
ยากพี่น้องเอ้ยติดตั้งยากเลย
จอแบนอันนี้แบบ
โต๊ะตัวนี้ผัดยาวเนาะ
มันไม่เป็นจอตุ้ยได้นะ
อืม
จอแบน
เออเออต่างเสลียไปนั่นแหละ
เออมันเปลืองมันอยากที่เราใช้เลย
บ้า
เออ
มากินสิ้นว่าว่าเขาใช้จะลงจะลงต้ม
ใช่เอาเงินมาใช่
นี่
เออไปนั่นแหละ
ได้แล้วก็เบิ่งได้เลยครับ
ได้เด้
ตัวเองโบแข็งแห้งไม่ใช่แต่เจ็ดเมื่อตัวอันนั่นแหล้วคน
นี่ดิ
เจ้าบ่แข็งแห้งเจ้าคือ
เกิดมา
เด้ได้ได้นะ
บ่ซักยาแต่ปูคือกินชิ้น
บ่ล้มแล้ว
แค่นี้แหละ
บ่ล้มแล้วคันบ่อยู่หั่น
กินชักยาเพื่อกินชิ้นแซ่บ
โอ้
หาแนวมาห้องไว้ทำเลย
ยาแล้วบ่เคยเห็นชิ้นแซ่บปานนี้
อ่ายังเอามามัดจองไว้แล้วก็ได้แล้วน็อตมัดจองไว้
หกงานมามันกับงานเข่าอีกแล้วเนาะครับ
อืม
ที่ได้อันปลั๊กตัวนี้ฮะ
เพียงเพียง
หนูหนูเฮ้ย
จะหาเพียงพวง
ปลั๊กตัวนี้
อาซุสกาบดีแม่แม่
ครับบรมบะ
เย้ปลั๊กมันมีอันเดียว
โทรทัศน์นะมา
ไม่อยู่เดียวนึง
ปลักจานนะมา
อืมตัวชาไผ่เนี่ยเอาโทษได้นั่งเลย
คือถอดปลั๊กพัดลม
หึ
คือถอดปลั๊กพัดลม
บอกถอดก็ฮ้อนแล้วหมอนไปเชื่อไปเชื่อมึงไม่ที่ตัวนะ
คือไปเปิดพัดลม
เดี๋ยวว่านั่นนางให้มันเอาแซ่ฟาด
มันใหม่แล้ว
เฮ้ยนี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้รีโมทจานอีหนู
ตัวเองให้ได้ถือมาอยู่
ถือจะได้คอยบริสุทธิ์รีโมทจาน
นี่มันบ่เกี่ยวเปิดโทรทัศน์มันก็ใส่ได้
เออรีโมทจานมันก็เลย
ที่หมดจานกับตัวนี้แล้วเอาตัวนี้
เดี๋ยว เอ้าลืมเสียบลำโพง
นี่หุงนะ
ถ้าไม่เสียบลำโพงนี่บ่ได้เด้อเฮ้ย
เสียงมันแย่ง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 คือแมงหัวข่วยนี่ได้
ลำโพงต่างหากเว้ย
นี่ต้องใส่ลำโพง
ลำโพงน้ำจากเสียงโพง
เสียงมันม่วนนะ
เออ
บ่เสียงบ่เสียงลำโพงเสียงแก่บ่แก่
มันลำโพงมันต่างกันเนาะ
ลำโพงสามร้อยคนเซ็
อืม
เฮ้ยอ่ะบ่หลงนะอ่ะบ่มีสัญญาณเด้
อยู่คันโบกดไปสองไม้มันสิมีใช่บ่กดไปสองไม้เอาหัวเอาโทรเอาจานเอา
หาแล้วไหมนะรีโมทนะเออ
จะบ่กดไปสองไม้ปูสิใส่ยาพี่น้องเอ้ยปูสิเข้าใส่โลมได้นี่
เมื่อยหลายเมื่อยอยู่แน่นๆแต่เอิกอีกแต่แล้วก็เคาะ
กดไปสองไม้พวง
นี่เด้
จะสิไปกีดเกี่ยวกันอีสังกับตัวนี้เปิดได้ก็แล้วติ
เปิดเลยดิ
เออ
ผ่านหน้า
เอามันคือกดบ่ได้ปอง
ตัวใดว่ามือนั่น option เอช ดี เอ็ม ไอ คือตัวนี้มันใช่ เอช ดี เอ็ม ไอ บ่ได้ใช่ปะ
อ้าวข้อยว่ามันคนละหัวรีโมทจานหัวจานฮะ
อ๋อตัวนี้
อืมเดี๋ยวนี้มันก็ต่างกันนะตรงนี้เยอะ
เอาขึ้นมาไว้
บ่ได้เลย
คือมันจะมีกองมาพร้อมประมาณคือคืออัน
อืม ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่หนังมาแล้วฮะละครอีสังแล้วนะ
ยังอยู่ใส่เฮ้ย
เมียสิบแปดดะคอนเมียสิบแปดพี่น้องเอ้ยเมียสองพันสิบแปดนั่นเมียสิบแปดดอก
แสดงเลยเลยฮะบอกนะ
นี่ท้าทูรับอยู่
ดู
ไปเลย
สองเถื่อแล้ว
เดี๋ยวสิบุไรวะจังเดี๋ยว
เจอหน่วยมันนะเอามามามันมา
หลายสิ่งหลายอย่างแต่โทรทัศน์กระหลุมพุ่มพวงอยู่
สัมภาษณ์งานที่บริษัทของคุณเหรอคะ
ฮะได้แล้ว
ใช่จ้ะจังหวะดีมากเลยนะเร็วกว่าที่คิดตั้งเยอะ
แล้ววิอยู่ทีมเดียวกับคุณหรือเปล่าคะ
ไม่ได้หรอก
เอาไว้น้ำกันนะ
เกลียดตายเลยฉันอยู่กับมุนินนะ
ไว้หลังโทรทัศน์แล้วนะ
เออแล้ว
เอาเสื่องนะเนาะวิวเห็นมาจับไปลินได้เป็นหน่วยอันนั้นฮะ
สัมภาษณ์งานด้วย
อืม
เสื่องโดด
ตั้งไว้จะสิคะเด้
เอาเสื่องหน่วยตัวนี้ไว้
ไว้แล้วหาแน่ตอกอัดไว้
บอกแล้วมันมีสายไว้นี่ล่ะ
ไหว้เจ้าสิ
เดี๋ยวลองเล่นก่อน
คุณน่ะ
บอกแม่นตัวนี้
ขอบคุณนะคะ
ต้องเล่นในรีโมทไปได้
ได้แล้วได้แล้ว
อะไร เราได้เล่นโทรทัศน์
เป็นได้สาวนู่นนี่ดีใจว่าได้โทรทัศน์นี่แน่มา
ว้าวทำไมนะ
เดินเด้
ดีใจ
<laughs> เอออยากเบิ่งหนัง
แล้ว
ตีสาวนู่นนี่พื้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากเบิ่งหนังแห้งโทรทัศน์ตายค่ะวะ
ดูเอาน้องแล้วมัน ดูเอาน้องอย่างไงหั่น
เสียงกระตุ้มแล้วนะนี่เด้อนี่เวลาตัวมอดมอดก็ถอดปลั๊กรถเอ้ามงชงเจ้าบ่ได้เอามือได้พวกเอ้ย
บ่
กัญญามันสายแล้วนะ
เตาลีเป็นคนแปลงเป็นคนเสียบถอด
เออมันลัดไว้
โอเคบานนี้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
โอเคดิ
โอเคพี่น้องเอ้ย
ตั้งให้ยาเรียบร้อยแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวนำนะพี่น้อง สวัสดี